เดี๋ยวได้ถ่ายเอง
ก็แม็กซิมัมพอดีเลย ห้าคนก็สอง ครับ ห้าคนก็สองคนตรงนี้ อีกสองคนตรงนั้น หนึ่งคนตรงนี้ครับ การนั่งก็จะนั่งเฉียงๆ หน่อย เราอย่านั่งตรง เผื่อจังหวะที่เรือมัน พี่คนนี้มีมือถือ ข้างหนึ่งก็จับเชือก ข้างหนึ่งก็ถ่ายรูปวิดีโอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตื่นเต้นดีอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ไก่ ไก่ ฮัลโหล เร็ว เอา โบกมือ โบกมือเอา
ปล่อยแล้วก็เล็กปล่อย เอ๊ะ โอเค ไก่ เอาหวาน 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 อย่าไปครับ ได้แล้ว สะบัดได้จิ๊บเลย อย่าไปพายมันเลย ถ้าน้ำน้อยๆ มันไม่ลุก รอน้ำ
โอ้
ก็มีกิจกรรมหลักๆ ก็มีล่องแก่ง แล้วก็สกายวอล์ก ซิปไลน์ แล้วก็ช้าง ช้างแค ช้าง ดูช้าง ให้อาหารช้างในป่า แล้วก็มาอาบน้ำช้างประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มี ATV ครับ ATV เชิญชวนทุกท่านที่ไม่เคยลองมาเล่นกิจกรรมแอดเวนเจอร์ในสองแพรกได้นะครับ ขอเชิญนะครับ ทุก